คุณจะโกหกมวลชนมันได้ นโยบายของคุณต้องก้าวสเต็ปไปเพื่อปากท้องของประชาชนก่อน มันไม่ใช่จะเข้าไปแก้กฎหมาย ไอ้กฎหมายตรงนี้มันผมบอกได้เลยมันไม่จำเป็นเลย มันไม่ได้เกี่ยวโยงและเกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วคุณก็บอกว่านั่นเอากฎหมายม.112 มากลั่นแกล้งทางการเมืองนั่นแหละคุณคิดไม่เป็น แล้วเขาก็ให้คุณไปตี คุณก็ไปตีตรงนี้นะ เราถามว่าไอ้ทศกัณฐ์มันจะตายเหรอ นะ ทศกัณฐ์มันจะตายเหรอ ใช่ไหมนี่ก็แย้มคำตอบมาให้บางสิ่งบางอย่างแล้วว่าไอ้สิ่งตรงนี้มันคืออะไร ใช่ไหม ถึงอยากจะท้านะว่าโอ้โหเก่งแบบสุดยอดแต่พอที่สุดเราเข้าใจตัวเองขนาดไหน ใช่ไหม คนเราเนี่ย คนที่มีกึ๋นเนี่ยมันต้องมีลูกล่อลูกชน ทำให้ประชาชนเนี่ยหายอดหายอยาก ไม่ลำบากยากแค้น ผมถามว่าเขาจะนึกถึงเราว่าจะต้องไปแก้112เขาไม่แก้เรา คุณพิธา แล้วก็สาวกของคุณน่ะ อีก151คนนั่นน่ะ เขาไม่มองหรอกถ้าปากท้องเขาอิ่มนะ เงินในกระเป๋าก็มีเรื่องเงินดิจิตอลที่คุณสามารถเนี่ยทำได้ดีกว่าพรรคเพื่อไทยด้วย นะ หรือคุณไม่เข้าใจระบบตะกร้าเงินพวกนี้ ก็น่าจะศึกษา ผมว่ามันไม่ยากนะ ในเรื่องตรงนี้เนี่ยทำไมผมถึงเอาภาพวัดพระแก้วเนี่ยมาไว้เบื้องหลังผม ถ้าผมไม่เข้าใจอะไรลึกซึ้งเนี่ยผมไม่มาวางแล้วก็มาพูดแบบนี้หรอก นะ ไอ้สิ่งตรงนี้ ผมถึงได้บอกว่าคุณเนี่ยมันต้องคิด ใหม่ทำใหม่ให้ได้ อย่าย่ำเท้าอยู่กับที่แล้วยิ่งย่ำไปย่ำมาเนี่ยมันยิ่งย่ำแล้วยิ่งตกหลุมพรางตัวเอง ไอ้นี่คือการตกหลุมพรางตัวเอง นะไอ้สิ่งที่คุณนะ ทะลุทะลวงได้แล้วก็สามารถชนะใจเพราะว่าเขาเบื่อทหาร ไอ้นี่เขาเบื่อทหารเขาเบื่อตำรวจ เขาเบื่อการทำรัฐประหารไอ้นี่เขาเบื่อ แล้วไอ้ยิ่งทหารเกณฑ์เขาก็ยิ่งเบื่อ แต่ไอ้สิ่งที่เขาอยากได้เขาอยากได้มีเงินในกระเป๋า มีงานมีการทำ มองไปตรงไหนก็ดูมันเบิกบานทั้งหมด เขาต้องการได้ตรงนี้นะ ถ้าเขาได้ตรงนี้นะก็แน่นอนว่าเขาไม่ได้สนใจหรอก เรื่องของม.112 ที่จะต้องไปแก้ มันแทบจะไม่เกี่ยวกันเลยนะ ถ้าคุณเนี่ยก็เรียกว่าแอบซุ่มกันไปก็ได้อะ แนะนำส้มกันไปนะแต่ละคนละคนแต่อย่าไปใส่เสื้อไอ้นี่นะ ไอ้เสื้อที่มันเป็นปรปักษ์ เพราะว่าตัวพวกคุณนะทำเขาเรียกทำสีส้มเนี่ย ให้มัวหมอง นะทำสีส้มเนี่ยให้มัวหมอง พอคุณเอากลุ่มสีส้มแล้วเข้าไปเดินในวัดในวังก็แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้อะไร ที่จะเกิด การค่อนแคะ ว่าพวกคุณนะไปเหยียบย่ำไอ้สิ่งที่เขาชอบ มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ แต่เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยเข้าไปลึกซึ้ง กับฐานต้นกำเนิดของเคมีมันมาได้ยังไง หลักการทำวิทยานิพนธ์ในลักษณะนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ มันเรื่องสุดยอดแล้วคุณจะได้คำตอบทุกคำตอบ คุณจะได้คำตอบทุกคำตอบเลยว่ามันคืออะไร นะ ไอ้นี่คือเป็นบริบทที่ว่า นี่แหละคุณผ่านหรือเปล่า ไม่ใช่มาชื่นชมกันเองมาคุยกันเองโอ้โห คุณพิธานี่เก่งนะ สามารถได้ปริญญาจากมหาวิทยาลัยเบอร์หนึ่งของโลก ได้ทั้งฮาร์วาร์ดได้ทั้ง MIT ผมบอกเนี่ยไอ้นั่นน่ะไอ้ตำราเนี่ยมันก็คือตำราแหละ ไอ้ใครที่จะวิวัฒนาการไปตามตำรานั่นแหละคือธาตุของตำรา แล้วก็เชื่อว่าตำราจะพาไปได้ แต่พอที่สุดตำรามันพาไปจนแต้มกันทุกคน มันไม่ใช่นะ แล้วคุณแซมว่ายังไงตำรามันจะพาไปเจริญงอกงามป่ะ
มันแน่นอนอยู่แหละ
มันไม่ใช่นะ
ตำรา
ไอ้สิ่งตรงนี้ถึงได้บอกไง ถึงได้บอกแล้วก็ตักเตือนในฐานะที่ผมเองเนี่ยจริงๆนะผมก็เกิดมา มันรุ่น บุญยังไงได้จะ รุ่นลุงด้วยนะใช่ไหมรุ่นลุงรุ่นอะไรพวกเนี้ย แต่มามัน70 กว่าแล้วมันก็เข้าใจโลกทัศน์อะไรได้เยอะแยะแต่จริงๆนะมันเกิดมาคนเราเนี่ย มันเกิดมาจากธาตุเดียวกัน นะ เกิดมาจากธาตุเดียวกัน ธาตุของเคมี เพราะตัวเคมีเนี่ยมันทำให้เกิดธาตุไง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เคมีมันเป็นศูนย์กลาง ไอ้สิ่งตรงนี้ อย่าทะนงตนว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเก่ง ไอ้ที่คุณมาได้เนี่ยมันมาตรงที่ว่ามาด้วยความเบื่อหน่าย ที่คนไทยและโดยเฉพาะคนกรุงเทพ เกลียดทหารแบบเกลียดแบบสุดๆโดยเฉพาะไอ้พวกสามปอ เขาเกลียดสุดๆแล้วคุณเนี่ยกล้าพูดในเรื่องของตรงนี้ไงมันก็เลยได้ช่วงจังหวะ กระแสของคุณถึงมาไง กระสุนมันถึงสู้กระแสไม่ได้ ใช่ไหม กระสุนมันถึงสู้กระแสไม่ได้ ทุกพรรคการเมือง ยกเว้นพรรค ก้าวไกล ไม่ต้องใช้กระสุนไม่ต้องใช้เงิน นะ แต่ทุกพรรคผมบอกได้เลยซื้อเสียงหมดเลย ซื้อเสียงหมดเลย นะเพราะว่าเขาต้องการ ที่จะไม่มีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็จะเข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชน นะ แล้วสิ่งตรงเนี้ย ก็แน่นอนว่าคุณนะได้กระแส ตรงเนี้ยมันเป็นกระแสของความเบื่อหน่าย เบื่อความวุ่นวาย เบื่อไอ้ที่ว่าจะต้องมาย่ำอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับไอ้รอยเท้าเดิมๆที่จะมีไอ้ทหารเข้ามายึดอำนาจอีกใช่ไหม เราเบื่อทุกสิ่งทุกอย่าง เขาถึงเกลียดทหารนะและไอ้การเกณฑ์ทหารนะมันก็เป็นการเอารัดเอาเปรียบ เพราะทหารเกณฑ์เนี่ย คือคนเนี่ยบางทีเนี่ย ครอบครัวเขายากจนเขาได้อาศัย แรงงานจาก ลูกชาย ซึ่งกำลังทำงานวัยทำงานแต่ดันเสือกเอาเข้าไปเกณฑ์ทหาร ทำไมเขาจะไม่เกลียดแต่ไอการเกณฑ์ทหารดันเสือกไปแดกตามน้ำกันอีกใครเขาจะไม่เกลียดล่ะ เขาเกลียดทหาร เขาเกลียดตำรวจเขาเกลียดสิ่งตรงนี้แล้วคุณกล้าพูดไงมันถึงได้มามันได้เพราะความเกลียดนะ มันได้เพราะความเกลียด แล้วคุณพอดีจังหวะไงมันไปโหนกระแสของความเกลียดเข้า มันก็เลยได้มาแบบถล่มทลายซึ่งจริงๆ ถ้ามันไม่มีสิ่งที่คุณกล้าพูดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นความเกลียด ที่คนไทยเขาเกลียดมาก เขาเกลียดมาก เขาถึงแสดงออกโดยเฉพาะ คนเมืองใหญ่ๆ โดยเฉพาะกรุงเทพเห็นไหม กรุงเทพเนี่ย จริงๆนะกรุงเทพเนี่ย ก้าวไกลเนี่ยแทบจะได้ เต็มหมดเลยนะ33 เขต ผมบอกได้เลยมันน่าจะมีกลโกงนะเพื่อไทยถึงเข้ามาได้หนึ่ง ตรงนี้แหละ มันมีความสำคัญไง <laughs> มันมีความสำคัญในเมื่อคุณได้มาจากกระแสของความเกลียดชังทหาร นะ คุณถึงได้มาแต่ในขณะเดียวกันคุณไม่ใช้กระแสความเกลียดชัง ให้เกิดเป็นความ ชมชอบ และชื่นอกชื่นใจ คุณจะไปยึดอะไรล่ะคนเราถ้ามันมีเล่ห์เหลี่ยม เขาไม่ได้ยึดนะว่าคุณจะต้องไปแก้ม.112 ไอ้นั่นแหละคุณ ไปสารพัดละ พยายามพูดทุกอย่างมันเข้ากับไอ้โครงสร้างของระบบ แม่ค้าตลาด โจมตี ใช่ไหม ปากตลาดโจมตีอย่างงู้นอย่างนี้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอุปสรรคขวางกั้น มากลั่นแกล้งทางการเมืองตรงนู้นตรงนี้ มันก็เลยทำให้คุณก็เรียกว่าทำให้คนเนี่ยเข้าใจกันคลาดเคลื่อน ทั้งที่ ถ้าคุณไม่ตั้งป้อมเรื่องม.112ไอ้ส่วนนี้มันก็มีส่วนที่ทำให้คุณได้ เขาเรียกว่าได้ที่นั่งสสมาถึง152ที่นั่ง แต่จริงๆนะมันไม่ใช่ไง มันกระแสความเกลียดทหารนะ เกลียดทหารเกลียดตำรวจ เกลียดทหารเกณฑ์ เขาเกลียดตรงนี้พอดีคุณไปเข้าสู่ใจกลางของความเกลียดชังก็พอดี สิ่งตรงนี้ คุณถึงได้มา มันได้เพราะความเกลียดชัง แต่ถ้าคุณแก้เกมในสิ่งที่ทำให้ปากท้อง ประชาชนเนี่ย เขาหายจาก ความอดอยากไม่ได้ ไอ้ความเกลียดชังเนี่ยมันจะทาโถมมาหาคุณ เพราะคุณมัวแต่หลงไหลหลงเข้าไปอยู่สู่เส้นทางที่คุณจะไปแก้กฎหมายนะ ก็พอดีทำงานด้วยการแก้นั้น มันแก้กลายเป็นแก้ลิงแก้แห่ไปนะ มันแก้ไม่ถูกจุดไง ถึงท้ายพวกคุณว่าเก่งแล้วลองเข้าวัดเข้าวังซะบ้างดิ ผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ย152คนเนี่ย จะเข้าวัด ได้ถึง 50% หรือเปล่า ถ้าวังด้วยผมบอกว่าอาจจะไม่ได้เข้ากันเลยก็ได้นะ เพราะคิดว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ มองวังเป็นเรื่องไอ้นี่ไงเป็นเรื่องลิเกไป แต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะ ถอดรหัสได้เป็นอะไรให้เป็นแล้วจะเข้าใจ เหมือนผมถอดรหัส ตัวเลข112เนี่ย นะไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นความชัดเจน ถึงได้บอกไง เก่งจริงลองทำวิทยานิพนธ์แล้วก็ไอ้นี่สิเพราะว่าคุณเล่นโลกโซเชียลเก่ง ทั้งแพลตฟอร์ม TikTok เอ่ย Facebook Twitter โอ้ Instagram เนี่ย ผมถามว่า เล่นเล่นแล้วเล่นให้มันเป็นประโยชน์สิลองดูสิจะดูว่าไอ้สิ่งที่ ทำคำตอบออกมาเนี่ย ไม่ต้องมาตอบผมตอบให้รู้เลยว่า เมื่อเข้าวัดเข้าวังแล้วมันได้อะไรมา จะได้รู้ไงว่าทึ่มกว่าเดิมอีก หรือพอจะมีความแหลมอยู่บ้าง หรือมีความคมอยู่บ้าง ผมบอกได้เลยความวุ่นวายตอนนี้เขาสร้างความวุ่นวายแล้วก็ปั่นหัวเนี่ยเขาไม่เอาทหารมาหรอก เอาทหารมามันยิ่งเสีย มันเสียเยอะแยะไปหมดแล้วเขาก็รู้เขาไม่เอาทหารมาหรอกเพราะว่าเขามองแล้วว่ามันจะเกิดอะไรสงครามกลางเมืองเขา มันจะเกิดความไม่พอใจ แต่นายกคนกลาง มันจะมา นายกคนกลางนะมันจะมา ผมบอกได้เลยมันก็คือตรงนั้นแหละ เพราะในรัฐธรรมนูญมันก็มี เขียนเอาไว้อยู่แล้ว ความวุ่นวายสับสนในเมื่อมันแก้ไม่ได้ไอ้ทหาร3ตัวไม่ต้องไปพูดถึงหรอก มันก็แอคอาร์แอคอาร์ไปนะแต่จริงๆนะเขามองรูปการรูปเกมแล้ว ขืนเอามันมาอีก บ้านเมืองชิบหายวายวอดแน่ บอกได้เลย มันไม่มีโอกาสและที่จะเจริญงอกงามขึ้นมาได้เขาไม่เอาหรอก เขาไม่เอา จริงๆเขาต้องการมาซอฟโดยเอาเพื่อไทยนะมาเป็นตัวตั้งนะ แล้วเป็นตัวตึงด้วยแต่พอที่สุดมันไม่ได้อะ มันมาได้คุณนะถือว่าเป็นฟาร์มที่คุณจะพิสูจน์ฝีมือนะ ว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถที่จะ แก้วิกฤตปากท้องของประชาชนได้112ไม่ใช่วิกฤตนะ วิกฤตตอนนี้มันคือปากท้องของประชาชน
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหม
ใช่เลย
วิกฤตมันคือปากท้องของประชาชน คุณได้มาคุณไม่ได้มาจากไอ้เรื่องม.112หรอกเขามาเพราะคุณได้มาแบบเนี้ยคุณได้มาเพราะเขาเกลียดทหาร เขาเกลียดการเกณฑ์ทหารเขาเกลียดที่ ทำให้ครอบครัวเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้แรงงานของคนกำลังทำงานเนี่ย ต้องไปใช้ แรงงานในค่ายทหารแล้วมันทำอะไรไปเป็นคนใช้ให้พวก ในพลในพันพวกนี้มันมีประโยชน์อะไรแล้วมันก็เสวยสุขกันกับไอ้งบประมาณ ของกลาโหม ซึ่งคุณก็ชี้ได้ถูกต้องอ่ะ เขาเกลียดคุณมาด้วยความเกลียดนะ อย่าให้เขามาด้วยเขาเรียกพอที่สุดนะคุณทำไม่ได้ไอ้ความชังมันกลับมาแล้วคุณจะแย่นะ ผมบอกได้เลยมันจะแย่ ตัวที่เป็นตัวตึงแล้วตัวเต็งเนี่ย เขาพ่ายแพ้คุณเพราะอะไรรู้ <laughs> ไอ้นี่ไงเพราะว่ามันลับๆล่อๆเล่ห์เหลี่ยมแต่ไม่เข้าใจเหลี่ยมที่แท้จริง พอมาเข้าใจก็ขันอาสา ที่จะมาแก้ไขวิกฤตนะ วิกฤตปากท้องประชาชนและอะไรพวกนี้แต่พอที่สุดมันเขาเรียกว่า ที่สุดมันก็พวกกูของกู มันไม่ใช่ ก็พูดในฐานะลุงเนี่ย ก็เรียกลุงก็ยังรักหลาน ลุงก็อยากเห็นหลานเนี่ยก็เรียกว่ามอง วิสัยทัศน์มองอะไรให้มันทะลุทะลวง นะ มองให้มันทะลุทะลวงแล้วให้เข้าใจให้ดี ผมบอกได้เลย มันไม่ได้เกี่ยวโยงไอ้เนี่ยเขาโยงมาให้คุณนั้นเขาเรียกพยายามตีแล้วมันไม่ถูกเป้าไง ใช่ไหม เนี่ยก็เหมือนให้คำตอบในวิทยานิพนธ์ว่าทศกัณฐ์ ทำไมฆ่ามันก็ไม่ตาย มันเอากล่องดวงใจมันไปไว้ที่ไหน โอเคขอจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
<laughs>